สวัสดีครับพบกับผม Spot World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการ์ตูนในตำนานเป็นคลิปที่สองนะต่อจากไอคลิปก่อนหน้านี้ก็คือคลิปที่พูดถึงโชนันดะขบวนการอัจฉริยะนั่นเองนะครับ ซึ่ง คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เเรื่องราวของทาง Summer War นั่นเองครับ ซึ่ง Summer War นะครับเป็นการ์ตูนที่เรียกได้ว่าเก่าแก่พอสมควรนะ ก็คือว่าผมดูการ์ตูนเรื่องนี้ครั้งแรกนะครับ ในโอช่องไหนที่มันเอามาฉายอ่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นการ์ตูนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั่นเองนะครับ ซึ่ง นะการ์ตูนเรื่องนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าไอ้พระเอก เออ ไอ้พระเอกมันเป็นอัจฉริยะโปรแกรมเมอร์โอลิมปิก มันได้ถูกไหว้วานโดยรุ่นพี่ รุ่นพี่อ่าให้ไปเป็นแฟนปลอมๆ เพื่อเอาไปอวดคุณย่าให้ดู เออ ที่บ้านเก่า ซึ่งบ้านตระกูลนี้ครอบครัวใหญ่มาก เป็นบางคนก็เป็นทั้งเอ่อนายก เทศมนตรี เออ บางคนก็เป็นพนักงานดับเพลิง บางคนก็เป็นโปรแกรมเมอร์ให้กองทัพแบบ ครอบครัวตระกูลใหญ่มากนั่นเองครับ แล้วคราวนี้ เอ่อ พระเอก ดันไปได้รับโปรแกรม ปริศนามา พระเอกก็เลยทำการไขโปรแกรม แต่ปรากฏว่าไขการไขน่ะเป็นการเปิดใช้งานเฉยเลย เออ ไอการเปิดใช้งานเนี่ยครับทำให้ทั้งโลกในเกมก็คือในโลก Summer War เนี่ยครับมันจะมีเกมยอดฮิตอยู่นั่นเองครับ ไม่เชิงว่ามันเป็นเกมยอดฮิตนะมันเหมือนเป็นโปรแกรมที่มันช่วยเอ่อในการดำเนินชีวิตมากกว่า ซึ่งอันนี้นะครับเป็นการส่งไวรัสเข้าสู่เกมนี้นั่นเองเออตอนที่พระเอกเปิดใช้นี่ แล้ว มันซึ่งปรากฏว่าไอ้พระเอกก็โดนตามล่าโดยรัฐบาล อ่า คราวนี้ทุกคนนะครับใน บ้านนี่จะต้องช่วยเหลือพระเอก ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ เออ เรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่เนื้อเรื่องมันก็เหมือนจะซับซ้อน แต่มันก็ไม่เชิงซับซ้อนแต่ขนาดนั้นนะ Summer War มันก็เป็นเรื่องที่ดูง่ายและมันดูสนุก เออ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันมีตัวละครที่ผมชอบอยู่ตัวหนึ่งเออ ไอคิงคัสมา ไอคิงคัสมาที่มันจะต่อยกับเลิฟแมชชีนเนี่ย เออ แบบโคตรเจ๋ง มันเท่มากเลยครับไอกระต่ายคิงคัสมานี่ แล้วคนที่บังคับกระต่ายคิงคัสมาครับก็จะเป็นไอตัวละครหนึ่งในไอกลุ่มครอบครัวนางเอกด้วยนะ เออ แล้วศัตรูของมันนะครับ ซึ่งเป็นไวรัสนี่มันก็คือไอเลิฟแมชชีนจำชื่อได้เลยเลิฟแมชชีน แบบเก่งมาก ซึ่งคิงคัสมาอันนึงมันมันก็จะเกือบชนะอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องมันมีตัวโจ๊กอยู่ มันก็เลยทำให้ไม่ชนะนั่นเองครับ แบบโอ้โหเป็นการ์ตูนที่ผมว่าดูได้ไม่มีเบื่อครับ ผมหยิบมาดูหลายรอบมากเลยนะสำหรับ Summer War เนี่ยถือว่าเป็นการ์ตูนที่หายคิดถึงครับ ปี สองพันเก้า ครับ Summer War ซึ่ง ถ้าถือถามเรื่องความสนุกเดี๋ยวเอาไปเลยครับเก้าเต็มสิบครับผมสำหรับเอ่อ Summer War นะ หากใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปหยิบมาดูได้นะครับ เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันให้อะไรหลายอย่าง มันอาจจะไม่มีฉากรักๆใคร่ๆอะไรมากถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็แสดงให้เห็นถึงไอ้ ครอบครัวใช่ไหมเออ คราวนี้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ